สวัสดีนะครับนักเรียน ต่อไปนี้จะเป็นการทำงานที่เจ็ดนะครับ ให้นักเรียน เปิดโปรแกรม Microsoft Word ขึ้นมาแล้วก็คลิกสร้างหัวกระดาษนะครับ กับท้ายกระดาษด้วยนะครับ หลังจากตั้งค่าหน้ากระดาษด้านละ หนึ่ง นิ้ว หรือ สองจุดห้า เซนติเมตร แล้วนะครับ นักเรียนก็ ไปค้นหาข้อมูล วันอาสาฬหบูชากับวันเข้าพรรษานะครับ อันนี้การตั้งค่าหน้ากระดาษครูไม่พูดถึงแล้วนะครับ เพราะทำไปเมื่อครั้งที่แล้ว วันนี้พูดถึงการ ค้นหาข้อมูลมาวางนะครับนักเรียนก็เปิด Internet Explorer ขึ้นมานะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้ว นะครับ นักเรียนก็เปิด พิมพ์คำว่าวันอาสาฬหบูชา แล้วกด Enter นะครับ ค้นหา นะครับ ครับค้นหาข้อมูลและนักเรียนก็คลิก วันอาสาฬหบูชานะครับอันนี้ตอนนี้ครูเลือก เว็บที่สองที่ค้นหามานะครับ อันดับแรก เรียนดูข้อมูลก่อนนะครับว่า ใช้ได้ไหมถูกต้องไหม แล้วนักเรียนก็คัดลอกนะครับ คัดลอกเอาข้อมูลนักเรียนต้องอ่านก่อนนะครับอันนี้ครูอ่านแล้ว นะครับเรียนเอาตามครูเลยก็ได้นะครับ คัดลอกข้อมูลนะครับตอนนี้ เอาแค่นี้ก่อนนะครับแค่นี้พอนะครับ แล้วเรียนก็คลิก ขวา นะครับ copy นะครับเมื่อเลือกแล้ว แล้วก็ไปเปิด นะครับ แล้วก็คลิกขวา ครับ แล้วก็สั่ง สั่งวางนะครับ paste แล้วก็อันนี้ก็จะเลือก นะครับคำว่า keep text only เท่านั้นนะครับอันนี้เป็น option นะครับเรียก paste option หรือ option ในการวางนะครับตัวเลือกในการวางเราเลือกวาง keep text only เลือกเฉพาะ เก็บเฉพาะข้อความเท่านั้นนะครับส่วนรูปแบบและสีสันต่างๆไม่เลือกนะครับ เห็นไหมครับนักเรียนก็จะได้ข้อความมาเป็นแบบนี้ นะครับ เสร็จแล้วนักเรียนก็ วางแผนในการที่จะใส่รูปภาพด้วยนะครับ ครูคิดว่าก็จะใส่รูปภาพไว้ข้างบนนะครับเอาชื่อเรื่องไว้ข้างบนก็กด enter ลงมานะครับ คลิกที่ตำแหน่งที่เราต้องการแล้วกด enter เพื่อเว้นระยะในการใส่รูป และใส่ข้อความนะครับ วางตำแหน่งดูให้ดีนะครับส่วนที่มันเกินนะครับ เว้นวรรคว่างมากเรียนก็ต้อง ลบทิ้งนะครับ ลบช่องว่างทิ้งไปนะครับเช่นแบบนี้นะครับ นักเรียนก็ จัด รูปแบบให้สวยงามนะครับ ส่วน ตัวอักษรนั้นเราใช้อังสนานิวนะครับ เราเลือกเราใช้อังสนานิวอังสนานิวนะครับสิบหก นะครับ เรียนก็จัดตำแหน่งให้ดีนะครับวันนี้ ครับ ต่อไปนี้ก็จะพูดถึงการวางรูปภาพนะครับการวางรูปภาพในหนึ่งหน้าเนี่ยให้นักเรียนใส่ภาพอย่างน้อยสองภาพนะครับรูปภาพจากเว็บไหนก็ได้นะครับมาเพิ่มเติม ถ้าเราเลือกแล้วมีแค่ รูปเดียวใช่ไหมนะครับครูก็จะให้นักเรียน หารูปภาพนะครับ ค้นหารูปภาพ การวางภาพนั้นให้นักเรียนบันทึกภาพลง โฟลเดอร์ของนักเรียนก่อนนะครับ นักเรียนจะหาจากการค้นหารูปภาพก็ได้ อันนี้ครูจะคัดลอกรูปภาพนี้ไปเลยนะครับก็ใช้วิธีการ คลิกขวาที่รูปภาพแล้วก็คำว่า Save Picture As นะครับ Save Picture As เสร็จแล้ว นะครับ นักเรียนก็ เลือกตำแหน่งที่จะวางนะครับ ครูเลือกลงที่ไดดี นะครับโฟลเดอร์ของครูนะครับอันนี้ นักเรียนก็ดูโฟลเดอร์ของนักเรียนด้วยนะครับ รูปภาพนี้ชื่อว่าอะไรครับนักเรียนก็พิมพ์ ชื่อรูปภาพหรือชื่อตำนี้ก็ได้ ทางที่ดีควรจะพิมพ์ชื่อให้ตรงกับรูปภาพนะครับ วัน อา สาร บูชานะครับ ใส่เลขหนึ่งไว้ด้วยก็ได้นะครับเพราะเดี๋ยวเผื่อมีหลายรูป นะครับ แล้วเราก็สั่งเซฟ นะครับแล้วเราก็กลับไปที่ โปรแกรมที่เราโปรแกรม Microsoft Word ใหม่นะครับคลิกตำแหน่งอันดับแรกอย่าลืมนะครับ คลิกตำแหน่งที่ต้องการที่จะวางภาพก่อน นะครับแล้วก็ไปที่คำสั่ง insert Picture นะครับคลิก Picture นี้นะครับ เสร็จแล้วก็หาตำแหน่งที่นักเรียนเก็บภาพไว้ นี่เก็บไว้ที่ไดดี โฟลเดอร์ที่ของนักเรียนนะครับคลิกรูปภาพ นะครับถ้านักเรียนต้องการดูรูปภาพนะครับนักเรียนอย่าลืมว่า ถ้าเป็นไฟล์ มองไม่เห็นรูปภาพนักเรียนก็ดูนักเรียนก็เลือกตำแหน่งนี้นะครับ อันนี้อ่า large icon นะครับแต่ถ้าถ้าเป็น list ภาพไฟล์ก็จะเรียงกันแบบนี้นะครับคลิกตำแหน่งนี้นะครับ large icon นะครับ คลิกที่รูปภาพที่เราต้องการเสร็จแล้วก็คำว่า insert นะครับคลิกคำว่า insert ที่แปลว่าแทรกนั่นเอง นะครับเราจะได้ภาพนี้ขึ้นมานะครับ การจัดตำแหน่งของภาพนั้น สิ่งที่สำคัญที่สุดนักเรียนต้องมาเลือก option ในการวางภาพนะครับ ตัวนี้นะครับ ให้นักเรียนคลิกตรง drop down แล้วเลือก เอา อย่างที่ใช้อยู่ประจำก็คือ in front of text คืออยู่ข้างหน้าภาพนะครับหรือ behind text ก็ได้อยู่หลัง อยู่หลังข้อความนะครับขอโทษนะครับอันนี้อยู่หน้าข้อความ เลือก in front of text นี่อยู่หน้าข้อความความหมายนะครับ เรียนเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับแต่ถ้าจะจัดภาพได้ง่ายให้คลิกคำว่า in front of text ก่อน นะครับเพราะภาพจะอยู่ข้างหน้าข้อความ แล้วเรียนก็จะเลือกได้นะครับ นะครับ นะครับผม เรียนก็จะได้อยู่ได้ภาพที่อยู่หน้าข้อความอันนี้นะครับ แล้วก็เลือกได้ด้วยนะครับ ส่วนข้อความนั้นนักเรียนอาจจะชื่อเรื่องนักเรียนอาจจะใช้ Word Art ก็ได้นะครับ หรือใช้ข้อความธรรมดา ก็ได้นะครับจัดให้เป็น ข้อความ ตัวใหญ่นิดนึงนะครับ วัน บูชานะครับ จัดกลางตัวนี้นะครับ ตัวหนา ตัวใหญ่ขึ้นนะครับคลิกที่ตัวนี้คลิกที่ตัว B ตัวจะหนาขึ้นนะครับ นักเรียนก็จะได้ วันอาสาฬหบูชานะครับมีกิจมีเหตุการณ์สำคัญอะไรบ้างก็ต้องอ่านด้วยนะครับแล้วก็จำ นะครับ อาจจะเน้น อันนี้วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดของทุกปี นะครับขึ้นสิบห้าค่ำ นะครับอันนี้ ใช้ตัวหนานิดนึงนะครับ เลือก เลือกสี นะครับตัวอักษร นี้ นะครับ เดี๋ยวต้องเลือกเลือก ข้อความก่อนนะครับแล้วก็มาเลือกสี เลือกสีแดงเลือกสีน้ำเงินนะครับ นะครับ ก็คือวันอาสาฬหบูชานะครับจะตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปด ของทุกปีนะครับ นักเรียนก็ลองอ่านดู นะครับนักเรียนเอารูปภาพมาใส่นะครับตำแหน่งหนึ่งหน้านั้นให้มีสองรูปนะครับ อาจจะขยับมาแล้วก็ใส่มาอีกรูปหนึ่งก็ได้นะครับ แต่แล้วก่อนส่งอย่าลืมนะครับนักเรียนต้องเซฟการบันทึกนะครับนักเรียนใช้คำสั่ง save as นะครับแล้วก็ Word document นะครับแล้วก็พิมพ์ ชื่องานนะครับอันนี้ครูเอาชื่องานที่หกมานะครับอันนี้คืองานที่ งานที่เจ็ด นะครับงานที่เจ็ด การทำรายงานนะครับ งานที่เจ็ดการทำรายงาน นะครับ แต่แล้วอย่าลืมนะนักเรียนต้องบันทึกอันนี้ครู สมมติว่านักเรียนอยู่ห้าทับสิบเอ็ดนักเรียนก็ พี หก หนึ่ง หนึ่ง อ่าครูเลขที่ห้าสิบเอ็ดก็ห้าหนึ่ง อันนี้นะครับ แล้วนักเรียนก็บันทึก เซฟนะครับก็สั่งเซฟ แล้ว นะครับ อย่าลืมเรียนต้องส่งงานทาง โอ เบก ห้าสาม นักเรียนก็ปิด เมื่อบันทึกเสร็จแล้วนะครับนักเรียนอย่าลืมนักเรียนต้องทำ สอง วันนะครับวันอาสาฬหบูชากับวันเข้าพรรษานะครับ แล้วก็เอางานนี้ นะครับงานนี้ส่ง ไปในงานที่เจ็ดของห้องเรียนของนักเรียนเองนะครับ อย่าลืมนะครับในหนึ่ง งานนั้นครูกำหนดให้ทำทั้งหมดมีข้อมูลทั้งหมดสามหน้านะครับในหนึ่งหน้าต้องมีรูปอย่างน้อยสองรูป นะครับ เสร็จแล้วเรียนก็เซฟทำเสร็จอีกทำเสร็จแล้วเรียนก็เซฟนะครับ อีกครั้งหนึ่งอย่าลืมนะครับคลิกรูปเซฟ แล้วก็ปิด อันนี้สมมติว่าทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปิด แล้วก็ส่งงานทาง โอ เบก ห้าสาม ได้เลยนะครับ งานที่เจ็ดก็มีเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมนะครับนักเรียนต้องทำสอง เรื่องนะครับ ในงานเดียวกันนักเรียนก็ เพิ่มหน้าไปเรื่อยๆนะครับกด enter แล้วก็เพิ่มหน้าไปเรื่อยๆนะครับให้มีทั้งหมด สองงานนะครับงานละสามหน้าในหนึ่งหน้ามีสองรูปภาพสองรูปนะครับ โอเคนะครับเสร็จแล้วก็อย่าลืมอีกครั้งหนึ่งนะครับคลิก save แล้วก็ปิด นะครับปิดทั้งหมดเลยนะครับ แล้วเรียนก็คลิก Start ปิดตรงนี้นะครับ Back Back O B E C ห้าสาม สาม back P หก นะครับแล้วก็กด enter ไป นะครับ แล้วก็อย่าลืม copy งานส่งนะครับทาง โอ เบก ห้าสาม นะครับ ถ้านักเรียนทำไม่ทันนะครับนักเรียนเหลือเวลาสิบห้านาทีนักเรียนต้อง ส่งต้องหยุดทำแล้วก็ส่งเท่าที่ทำได้ก่อนนะครับ เหลือเวลาสิบห้านาทีนะครับนักเรียนก็สั่งเซฟงาน นะครับแล้วก็เตรียมส่งงาน นะครับเท่าที่ทำได้นะครับถ้าไม่เสร็จก็ส่งเท่าที่ทำได้นะครับ